ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องNidPapaiนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาที่อาคารสำนักงานอธิการบดีอาคาร1ค่ะ พามาทำไมนะคะ ก็อยากจะพามาที่อาคารหลังนี้เนื่องจากว่าอาคารหลังนี้นะคะ เป็นอาคารที่สร้างมานานแล้ว แล้วก็เป็น ที่ทำงานที่แรกของเราตอนนั้นอายุ ประมาณ 24-25 ปีนะคะ ก็คือปี 2530 เรามาบรรจุรับราชการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มาทำงานที่สำนักงานอธิการบดีเป็นที่แรกนะคะ และในปัจจุบันนี้อาคารหลังนี้ก็มีอายุ ร่วมๆ 60 ปีแล้วนะคะ ก็กำลังจะรื้อถอนเนื่องจากว่าสภาพก็ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยอยากจะมา เก็บบันทึกภาพแห่งความทรงจำ เป็นบ้านหลังที่สองของเรา นะคะ ก็อยากจะมาเก็บความทรงจำแห่งนี้ค่ะ จะบอกว่าแต่ก่อนเราทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูค่ะ มาค่ะ เราก็มาทำงานที่ตึกนี้นะคะ ตึกที่เราทำก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นห้องกองแผนงานการของ
นะคะเป็นงานธุร
กองแผนงานค่ะ แล้วก็ตรงมุมนั้นนะคะ จะเป็นห้อง กองแผนงานแล้วก็ฝ่ายวางแผนนะคะ ตอนนี้เราก็มาย้อนอดีตกันค่ะ เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว เราก็มานั่งทำงานอยู่ที่นี่ความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะคะ
ก็เป็น
ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ค่ะ ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเราค่ะ และนี้จะเป็นห้องประชุมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นห้องประชุมสำนักงานอธิการบดีในสมัยนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องของท่านอธิการบดีนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ด้านหน้าของตึกนี่ค่ะ อดีต เลขาของท่านอธิการบดีนะคะ อาจารย์ปริญญาใช่ไหม ค่ะ อาจารย์ปริญญาจินดาประเสริฐนะคะ เลขาของท่านค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ฝ่ายนักศึกษา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูว่าแต่ก่อนกองแผนงาน อยู่กันยังไงค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะมีเก้าอี้ให้นั่ง ตอนนั้นเรามาสอบสัมภาษณ์ ที่จะเข้าไปทำงานที่กองแผนงาน เราก็มานั่งอยู่ตรงนี้ละค่ะ
นี่ก็
เป็นห้องของ รองอธิการบดี ค่ะ ก็แบ่งเป็นห้องๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ กองแผนงานนะคะ เป็น งานธุรการค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยแต่ก่อนเราก็เดินเข้ามาอย่างนี้ ตรงนี้เป็นห้องธุรการเป็นฟรอนต์ค่ะ ก็จะมีคนมาติดต่องานเขาก็มาติดต่อตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องของงานผังนะคะ งานผังแม่บทค่ะ แต่ก่อนก็จะขึ้นอยู่กับ กองแผนงานนะคะ ก็จะอยู่ตรงส่วนนี้ นะคะ ถัดเข้ามาอีกตรงนี้จะเป็นห้อง โรเนียวเอกสารค่ะ เป็นห้องทำเอกสารนะคะ เป็นห้องฝ่ายผลิตเอกสารของกองแผนงานในยุคสมัยนั้นค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารที่มีความสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนตรงนี้เป็นห้อง ฝ่ายวางแผนและพัฒนานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องของท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ภายในห้องนี้นะคะ นี่แหละค่ะเรามาทำงานครั้งแรกก็ห้องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวภาพพวกนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ
ด้านหน้าของตึกนะคะ มุมนี้จะเป็นงานสารบัญค่ะ เป็นงานสารบัญ เป็น กองคลังนะคะ กองคลังก็จะ คุมทั้งฟากเลยนะคะ ที่เห็น ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องรปภ.แต่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น งานเงินรายได้กองคลังนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นกองคลังทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานธุรการของกองคลังค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นประตูทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อ๋องานการเงินเข้าประตูทั้งสองฝั่งนี้เป็นงานการเงินค่ะ คุณฝนมีอะไรอยากจะ พูดไหมคะ เกี่ยวกับความทรงจำความอดีตของพวกเรา แต่ก่อนเรายังเป็นสาววัยละอ่อนมากหุ่นผอมเพรียวจริงๆนะคะ ใครจะไปคาดคิดคะว่าเราพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้
ค่ะมันเป็นความทรงจำที่ดีเพราะว่ามาทำงานครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก ตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีมา มาทำงานครั้งแรกก็ที่นี่ตึกนี้ ตอนที่จะย้ายตึกไปก็คิดว่าตึกนี้ยังอยู่ แต่ทีเนี้ย เห็นว่าเขาจะรื้อถอนแล้วก็เลย
รู้สึกใจหายอะ
ใจหาย
เรารู้สึกใจหายมากเลย
ใช่
สวัสดีค่ะคุณอุดม
สวัสดีครับผม
พอดีตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกับ หัวหน้างานพัสดุ
ดำเนินรายการ
ไม่ใช่หัวหน้างานครับเป็น
<laughs> ฝ่าย
ฝ่ายพัสดุแล้วกันเนาะผู้ที่ดำเนินการ เจ้าของเรื่องดำเนินการ
ยังไงบ้างคะเกี่ยวกับสำนักงานอธิการบดีอดีตของพวกพี่เนี่ยค่ะเมื่อ
รื้อถอน
30 ปีที่แล้ว
ตึกนี้ประมาณการว่าสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 ครับแล้วก็อายุปีนี้เป็นปีที่ 60 พอดีเลยตั้งแต่เกษียณราชการตึกก็จะรื้อทุบนะครับอายุ 60 ปี
อ๋อ อ๋อ
ตึกนี้อายุ 60 ปีครับ
แสดงว่าสร้างก่อนปี 07
ปี 05 จิ
อ๋อสร้างไม่
ขออภัยเมื่อกี้ 2500 ไม่ใช่นะ สร้างปีพ.ศ.
15
05 05 ดีกว่าง่ายดีเนาะ
ไม่ศูนย์
205 นะ
อ๋อ05
ครับ
อ๋อ
เกิดสร้าง 05 ปีนี้ก็ 65
อืม
ถ้าเทียบถ้าคนอายุเนาะก็ถ้า
ก็60พอดีนะคะ
60 ปีนะครับ
อืม สร้างก่อนเราเกิดด้วย
ก็
สร้างเสร็จก่อนพี่เกิดอยู่2
มา
ปี
อันนี้ก็ประมาณก่อนผมอยู่แล้วล่ะนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้
ใช่สิเพราะน้องยังเด็ก
นะครับ
ค่ะ แล้วเรามีแผนการยังไงคะสำหรับสำนักงานอธิการบดีตึกนี้ค่ะ
หมายถึงว่าแผนการรื้อถอนหรือแผนการทดแทน
ใช่ใช่ ต่อไปนี้ค่ะ
การรื้อถอนนะเอารื้อถอนก่อนนะครับแล้วก็จะดำเนินการรื้อถอน ขายทอดตลาดในวันที่ 22 นะครับ
ยี่สิบ
การรื้อถอนก็จะเริ่ม 22 มีนาคมนะครับ
ยี่ 2565
65 การดำเนินการรื้อถอนก็จะเริ่มน่าจะเป็นต้นเมษาเป็นต้นไปเริ่มรื้อถอน
ค่ะ อืม
นะครับ ส่วนแผนดำเนินการอันนี้ข้อมูลอยู่ ยังไม่ทราบตามนโยบายนะครับ ว่าจะรื้อเสร็จแล้วจะทำอะไรนะครับผมเสร็จจะทำอะไรนะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ทำก็น่าจะเป็นปรับภูมิทัศน์นะครับ เป็นพื้นที่เพื่อจะได้โชว์ตึกด้านหน้า
อืม
นะครับ ให้ชัดเจนประมาณนั้นครับ
อ๋อค่ะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำการรื้อถอนแล้วค่ะ
ใครที่ยังไม่มีภาพถ่ายตึกนี้ หรือใครที่มีตึกนี้เป็นตึกประวัติศาสตร์นะครับ มีกิจกรรมหลายกิจกรรมกับตึกนี้นะครับ
อืม
ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ หลายใคร
ใช่ใช่
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าการเกี่ยวกับการออกนอกระบบการอธิการต่างๆ
ประท้วง
ตึกนี้เป็นตึก
ตึกกองบัญชาการ
จะ บัญชาการทำเกี่ยวกับหลายกิจกรรมที่ผ่านมาได้บรรยากาศหรือได้ภาพถ่ายก็เชิญนะครับถ่ายภาพบรรยากาศไว้นะครับ
ใช่ ห้องอยาก
ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเผื่อเราว่าเอ๊ะตึกอธิการหนึ่งนะครับเป็นยังไงก็จะได้มีภาพให้คนอื่นได้ดูนะครับ
มันเคยมี <chuckles>
ผมมาตรงนี้
อ่าค่ะ
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกประมาณอยากจะให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ ก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าแต่ก่อนตึกเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยพอในอนาคตแล้วตึกเนี้ยไม่มีแล้วก็จะมีแต่ตึกใหญ่เข้ามาทดแทนเราก็อาจจะนึกภาพไม่ออกก็อาจจะ ดูจากคลิปหรือว่าภาพถ่ายของเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็ย้อนกลับไปดูเป็นอีกภาพหนึ่งอย่างเช่นเหมือนตึกกลมของคณะวิทย์นะครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ตึกกลมนะผมก็ไม่ได้ถ่ายภาพไปเหมือนกันนะครับตึกแรกๆเหมือนกัน
อ่าเสียดายน่า
เสียดายเนาะ
นะครับจะได้เหมือนกันนะครับนี่ที่
เสียดาย
อืม
ผ่านไปที่ตึกหนึ่งที่เราไม่ได้ดำเนินการเก็บภาพไว้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างเช่นตึกปลอดเนี่ยใครยังไม่ถ่ายก็ถ่ายไว้ไม่แน่อนาคตอาจจะมีการใช่ไหมผมพูดไม่แน่นะครับ
ใช่อ๋อมัน
อ่า
ตึกสำคัญสำคัญครับที่สำคัญเนี่ยถ้าเราได้เก็บ
ตึกทุกตึกนั่นแหละ ค่ะ
บรรยากาศภาพไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็ขอขอบคุณคุณอุดมมากเลยนะคะช่องNidPapaiก็ขอขอบคุณคุณอุดมที่ให้ข้อมูลพี่นะคะ
ครับ
พี่ใจหายมากเลยจริงๆใจหายแบบ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงถึงเวลามันก็ต้องจากเราไป
ถึงเวลา
นะคะ
ก็
ธรรมดาแหละ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อยากจะอนุรักษ์ไว้อยากจะทำเป็นตึกพิพิธภัณฑ์แต่
อ่าฮะ
อืม
เนื่องจากด้วย เราเคย เบรกการรื้อถอนไปครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับทีนี้พอจะเบรกไว้จะทำเป็นลักษณะเหมือนหอจดหมายเหตุ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้หอจดหมายเหตุพับก็ไม่ พอจะทำไม่เหตุก็ไม่ได้ทำ แต่ด้วยของที่จะปรับปรุงมีการที่ประมาณการเรื่องของซ่อมฐานราก พอสาระพอคำนวณเรื่องของต้นทุนในการดำเนินการนะครับอยู่ที่
ค่ะ
ก็ร่วม 20-30 ล้านบาท
อืม
อืม
ก็มองว่ามันสูงสูงปั๊บ
อ่า
อืม
ก็นี่แหละครับมันเริ่มร้าวรอบละยิ่งข้างในนะครับเสาแตกไปหลายต้นแตกนะฮะแตกหลายต้นมันก็จะ
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงก็จะ
อันตราย
อืม
สูงขึ้นนะครับเลยจำเป็นจะต้อง
ค่ะ
อ่า
รื้อถอนถ้าไม่รื้อนี่ก็
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับใครจอดตรงเนี้ยในสังเกตนะครับตรงเนี้ย
อืม
แตกเป็นแถบเนี่ยมันก็
อันตราย
ถ้ามันเกิดขึ้นเราบอกว่าจะมาบอกว่าทีหลังโอ้ทำไมไม่ได้แต่ก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะครับเหมือนตึกที่เราได้ข่าวกันมาที่มันถล่มเร็วนะครับประมาณนั้นนะครับ
อืมค่ะ
จริงอยู่ว่ามีความสำคัญและมีประวัติศาสตร์แต่ถ้าไม่มีการบูรณะ ก็ต้องรื้อถอนออก
อืมธรรมดาค่ะเนาะ
ประมาณนั้นครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตาค่ะ
60 ปีตึกนี้
แห่งความหลังค่ะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <chuckles>